สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้จะพามาตีข้าวนะครับ หรือว่าทุบข้าวนะครับ อยู่ตรงทิศตะวันออกของหมู่บ้านผมเองนะครับ ตรงนี้ก็คือ ยังเห็นวิถีการทำนาแบบเก่าคือเกี่ยวมือ หลังจากเราดูคลิปเกี่ยวมือมาแล้วเราก็มาชมการทุบข้าวนวดข้าวนะครับนี่แหละเอาสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก่าวิถีเก่าวิถีเก่ามาคอยมาคอยที่เขาคอยที่
ดีค่ะ
เออ
เขา
ผมมีคนนั่นเสียอะไรบ้าง
อันไหนก่อน
ผมมีชีพเสียอะไรชีพ
โอ้ขี้มีขี้มาเที่ยวว่ะ
เออ เออชีพมันอยู่เงื่อนมันเสียเองว่านี่
ครับ
นั่น
นี่
นั่นนี่นี่นั่นนี่
นี่มัดข้าว อ่า มัดข้าวข้าวยังครับนี่
เอานี่ละมะลิเท่านี้ละมะลิ้ร้อยห้านี่ละ
โอ มันละมะลิก็เอ่อร้อยห้าหนึ่งศูนย์ห้านี่อุ้ยเม็ดสวยเนาะ
เออ นี่ว่าจะทำไว้ไว้ทำทำพันธุ์
โอ้ โอ้ข้าวพันธุ์บ่นี่ตีข้าวพันธุ์นะครับ ตีเห็นตีหลายมือแล้วหน้าก็เลยมาแวะ
ว่ามันเหมือนมันก็ค่างานผมไม่ได้ที่
แวะ โอ้โอ้ครับ
งานมันก็ตีแล้วอะไรละ
ครับ
นี่ นี่นะทีมอันนี้
อุปกรณ์ก็มีครีม
อุปกรณ์นี่นี่ที่ป้าปั๊บนั่น
อ่าคีบแล้วก็ตีนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตีจน จนมันร่อนออกหมดนะครับจนข้าวมันร่วงออกเป็นกอง
ดูดูข้างในด้วย
ดูข้างในด้วยครับนี่
ดูข้างในมันอันนี้ไม่ไม่มีใช่ไหมแล้วก็เวลาปล่อยปล่อยขี้มาเนี่ยนี่นี่แนมวิธีกัน
อืม ปล่อย ครับ แน่ก็ขว้างไปข้างหน้าปล่อยครีมก็คือเหมือนกับว่าซิดบ้านเราเรียกซิดซิดไปข้างหน้า
อืม เออ
นะครับ อุปกรณ์ก็มีครีมกับม้าเขาเป็นตั้งที่เขาเนาะนี่
เออตังที่เขามามา
กระตังตีข้าวนะครับแล้วก็นวดทุบใส่กันจนมันมันร่วงหมดนะครับอ่า
ไป
เริ่มจากนี่แหละครับข้าวข้าวนี่ก็เกี่ยวไว้แบไว้ตากกับแดดสองสามแดดนะครับแล้วก็
สามแดด
สามแดดจนให้เม็ดข้าวมันแห้งแล้วก็มามามัดแล้วก็มาตีนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่จะมาถึงขั้นตอนการตีนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลยกว่าจะมี ลานตีข้าวแบบนี้สมัยก่อนนะครับเดี๋ยวจะขอเล่านิดนึง เอาเอาจอบเนาะถากก่อน
เออจอจอทางก่อน
เอาจอบถากถากถากจนมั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 นเป็นลานลานแบบนี้นะครับนี่แล้วก็
เป็นเป็นมีมีมีแต่ ที่ดินเนี่ยต่อฟางต่อไปไม่มีนั่นแหละขี้ควายกับ ขี้ตมนี่แหละ
อืม ครับเอาจอบนะครับถากถากหญ้าออกจนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแต่ข้าวเยอะข้าวน้อยแล้วก็เอาขี้ควายขี้วัวนี่แหละผสมน้ำแล้วก็มาราดราดก็ทิ้งไว้หนึ่งวันจนมันแห้ง
อ่า เออหนึ่งวัน
หนึ่งวันแล้วก็มามาตีได้ทีนี้ก็จะเริ่มการตีข้าวได้นะครับต้องใช้เวลานะครับ อันนี้เนี่ยเนี่ยเราดูมาดข้าวนี่เขาเรียกว่ามาดข้าวแต่ก่อน
อ่านั่นแหละ
นี่นี่มาดข้าวแบบโบราณนะครับ บางบ้านก็เรียกเมาะข้าวเมาะไว้นี่คือแต่ก่อนมันจะเป็นแบบใหญ่เลย
ข้าว โอ้ยยาว
ยาวไปเลยเป็นสิบยี่สิบเมตรนะครับถ้าคนไหนที่มีนาเยอะก็จะดูจาก มาดข้าวนะครับเออ โอ้นี่คือการคัดคัดสิ่งเจือปนหรือว่าเป็นพันธุ์ข้าวต้องดูถอดออกทีละรวงอย่างนี้นะครับ
อืม ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ข้าวเหนียว
โอ้มันป่นมา
มันป่นมาเห็นบ่เห็นมันเห็นชัดๆเลย
ครับนี่ เออ
ข้าวเหนียวมันมันจะเม็ดเม็ดแดงเออนี่เขา
ใส่มันเป็นเม็ดจังไหนข้าวเหนียวนี่นี่นี่ครับมันจะเข้มกว่า
เออมันเข้มกว่าเออเนี่ยนี่
นี่นี่นี่ข้าวเจ้ามันจะซีดกว่า
เออมันมันมันจะอ่านี่ขาวกว่า
ครับอืมอ่า
อืมนี่มันจะคัดดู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 แต่ละหัวนี่นี่นะ
ครับ
มันดูออกเลย
เออดูออกเลยนะครับเออไปอยู่
อืม เอาสมัยตะกี้ตีเขาอยู่พูดนอนนี่
ไปอยู่ไทยด้นซื่อๆนี่
เอาเอาเอาตัวนี้งุ่มงุ่ม
เออ
เอาตั้งงุ่มเอองุ่ม
เออต้องเอาฝั่งข้าวงอลงครับเออ
นี่ตัวต้องมัดมันเล็กเลยงุ่มแบบเออ
เออ โอ้ นะครับนี่ครับขีบไม้แล้วก็ตี
เออ
ค่อยๆลงเพราะว่าข้าวมันกรอบแล้วครับ
เออ เออ
ได้ที่แล้ว โอ้
น่ะ
ค่อยๆตีแล้วก็สั่น
นั่นเออตีแล้วก็เดี๋ยวเขย่าเขย่าอืม
เขย่าเขย่านะครับนี่ครับแล้วก็
อ่าน่ะ
อืม
คนเราเข้าใจอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องตีเข่าเนาะตะกี้
เออ ก่อนเนาะ
พอแล้วร้อนหมดแล้วเออนั่น
กินเหล้าสาโทไปด้วย
เออ
โอ้ยสมัยก่อนเนี่ย
เอาเนี่ยก็งาออกนั่นเห็นบ่น่ะ
นี่แหละครับเดี๋ยวอีกโค่นหนึ่งนะครับ โอ้วันนี้ถือว่า ก็ได้ดูวิธีเก่าอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ครับ
ได้เห็นถึง
สมัยโบราณเลยละ
การทำนาแบบโบราณนะครับ ซึ่งในหมู่บ้านนี่ไม่เกินสิบคนหรอกที่ทำแบบนี้ในหมู่บ้าน นอกจากที่ว่าข้าวมันลดไปเข้าไม่ถึงก็จะเกี่ยวมือนะครับ
อาสอบขึ้นไป นี่จับมึงสิเนี่ย
อ่า
นี่ นี่เอาตัวนี้ส่วนตัวนี้อยู่ใต้เออจับอันนี้เออจับให้มันอยู่ตรงโน่นนี่นี่เบิ้งเบิ้งเดี๋ยว
อืม
นี่
สลับคัดคัดนะแบบคัด
จับมึงสิ คัด นั่นมันได้แล้วมันเอาเนี่ยเอา
อ่าลองดูลองดูครับ
อีกอีกตัวนี้ตัวนี้มันสิอยู่บนตัวนี้
เออแล้วเฟื่องเราจะลองคัดอ่า
เออ เอานั่นละ คัดบ่ได้คัดขึ้นเทิงคัด
คัดขึ้นเทิงเอาเอาตัวแหลมคัดขึ้นบน
เกี่ยวเกี่ยวตัวนี้เออน่ะเอาตัวนี้มา
เออคัดขึ้นบน
คัดขึ้นบนบนนี่มาตัวนี้
เออ
เอ อ นั่นละเออมันคัดขึ้นมันฮัดเข้ามันเออนั่นเออบาด
เออ ตีทีนี้
ตีจั่งใด
ตีเลยตีเลย
นั่นละเออนั่นน่ะ
เออ
เออนั่นตีลงแห้ง
ตีแรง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 เออ แรงแรงกว่านี้หน่อย <laughs> เสียง
เออ
เออ เออ
ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำนะครับ
เออนั่นแหละมันก็ถ้ามันก็จะหูละ
เออตีหูละ
โอ๊ยมันอยู่จ้ะ
เออตีอีกตีอีกเออ
นั่น นั่นมันสิรอแล้ว
อ๋อ
เออนี่ตามแรงผู้หญิงตามแรงผู้หญิงนะครับ
มันสิล้นหมดแล้วนั่นมันจะล่วงหมดแล้วนั่นเออตีอีกตีอีก
ตีอีกตีอีกเออเออโอ้ยแรงน้อยเนาะ <laughs> เออ
เออ เอาอีกบ่จะคน
โอ้
เอาอีกเอาอีกจะคนหนึ่งครับ
มันจะออกอยู่จ้ะ
เออ
เบิดยังนี่
นี่หมดแล้วหมดแล้วซีดออกเลย
อ่าพอแล้วพอแล้วเอาซิดซิดออกเลย
คิดจั่งใดวะ
ก้างก้างออกแล้วก็ขว้างเลย
นั่นก้างออก เอาเนี่ยเอาเนี่ย
นี่บ่
เดี๋ยวมันจะถึงหัวจะขอเอาเอา
อ่า เออขว้างเอาเอา
ดูดูข้างหลังดูข้างหลัง
เออ
นั่น
ไปจังไดเนาะ
เบิ่งเบิ่งนี่แม่นบ่นี่นี่นะแม่นบ่
อืม
นะ
เวลาซีดออกเขาอยู่ที่ เวลาสิซีดอยู่ที่
อ่ะ
เออเขาง้างตัวนี้ออกมันก็หลุดแล้วเออ
แม่เนี่ย เออ
เออ
ง้างมาทางหลังไม่แห้ง
เนี่ย
สอนทุกวิธีนะครับโค้ช
ไปสิ
เออนี่ง้างออกบาดนี้ง้างออกอันนี้
เออ
นั่นเห็นบ่น่ะ
เอ้า
เอ้ย
นั่น
ง้างดิง้างให้สุดง้างให้สุดง้างให้สุดเออง้างให้สุดเออ
เออเออแล้วไปเขางัดออกเลย
เออเกือบดีเกือบดี
เออนั่นเวลาเขาฉีดไปมันสิง้างออกที่สุดเลย อ่า
โอ้เสียงเสียงดีขึ้นกว่าเดิม
เออ
เออ
น้ำหนักดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าจับทางได้แล้วเริ่มจับทางได้
เออ
<laughs>
อืม
มันก็เป็นตะมวนอยู่แล้วเนาะ
เออเป็นตำรวจคนละ
ว่า
เออ
ที่มันเห็นบ่น่ะมันมันสิเบ้ามือเราเขามันหล่นออกมันมันก็นี่นั่นน่ะ
เออ เอาเหล่าโทมาแพงเด้อบาทนี่
อืม
มาตีข้าวช่วยแล้ว
เออ
<laughs> เอินว่านะครับสมัยแต่ก่อนได้กินเหล่าโทเนาะ
เออ โอ้ยเราโทษพูดแล้วอยู่ดีเสีย
นี่ ครับ
อ้าว
พอแล้วรอแล้วไปนี่คิด
อ่าพอแล้วนะครับ
อยู่ทางหลังอยู่ทางหลัง
คือว่าคิดตั้งนานแล้วแล้วแล้ว
เอองาเอาไปว่าซีดไปงาเลย นั่นงาเอาซีดไปมันหลุดปุ๊บเออ
ยางยางกลางออกเยอะกลางออกเยอะ เอ อทิศทางยังไม่ได้แต่ว่าได้แล้วครับโอเคครับวันนี้
แล้วเขา งาเอาไป เออ โอ้สมัยแต่โบราณแต่ก่อนตีเขาเลยม้วนไปแล้ว
แห่งนี้เนาะ
อืม
ครับวันนี้ก็พามาดูวิถีชาวนานะครับ กับน้าหมีนะครับน้าพ่อหมี เป็นเพื่อนบ้านนะครับ แต่ก่อนก็หาปูหาปลาอยู่ตรงนี้แหละที่ผมมาถ่ายคลิปปลาก่อนหรือว่าหอยเชอรี่ อะไรนะหาอยู่หากินแบบธรรมชาตินะครับ นี่ก็คือพันธุ์ข้าวปลูกก็ได้เกี่ยวมาจากนาที่ที่มันคิดว่างามที่สุดแล้วก็เกี่ยวมือแล้วก็มาคัดเอาแต่ละรวงออกเมื่อกี้แล้วก็มาตีนะครับ
เออ
นี่เป็นแบบ การเลือกพันธุ์ข้าวแล้วก็การตีข้าวแบบโบราณนะครับสำหรับวิถีชาวนานะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้าพ่อหมีด้วยครับผม สวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีค่ะ
ไปไปทางนี้นะ
คร
สวัสดีคั่ะ
บ